อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องตามกันต่ออย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับว่าในทุกช่วงของ เขาเรียกว่ารายการของเราในช่วงเย็นแบบนี้จะมีเกี่ยวกับความจริงเรื่องจริงของโครงการรับจำนำข้าวจะมาให้ติดตามกันซึ่งเป็นสกู๊ปรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องจริงจำนำข้าว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ในวันนี้นะครับเราจะไปดูเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการจ่ายเงินให้กับชาวนาหลังจากที่กกตนะครับได้อนุมัติวงเงินสองหมื่นล้านบาทแต่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ฝากฝั่งกลุ่มกปปสหรือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลกำลังจะบอกว่ากระทรวงการคลังไม่กล้าอนุมัติเงินจะกลายเป็นปัญหาหรือเปล่าชาวนาจะได้เงินหรือเปล่า
อืมสองหมื่นล้าน ครับ อืม ครับ
แต่ในฝากฝั่งของรัฐบาลนะครับทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่า
ครับ กระทรวงพาณิชย์ครับ คุณนิวัฒน์ธำรง
ยังไงชาวนาเนี่ยจะได้เงินอย่างแน่นอนเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ครับ ครับ อืม เพราะฉะนั้นเรื่องของโครงการจำนำข้าวก็ไม่ต้องเป็นห่วงชาวนาก็ตอนนี้รออยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลคงจะต้องบริหารจัดการในส่วนของภาคธุรการเล็กน้อยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีสกู๊ปพิเศษจะมารายงานเรื่องนี้
อ่าใช่ เขาบอกว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องจริงจำนำข้าววันนี้นะครับจะไปติดตามประเด็นเรื่องของการจ่ายเงินจากงบกลางสองล้านล้านบาทให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวซึ่งจะมีชาวนาครับกว่า
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน รายจะได้รับเงินในส่วนนี้ครับโดยถือหลักเกณฑ์ที่ต้องเป็นผู้ถือใบประทวนก่อนวันที่เก้าธันวาคม
ครับ
ซึ่งเป็นช่วงก่อนการยุบสภาครับติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
งบกลางจำนวน สองหมื่น ล้านบาทที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เห็นชอบให้รัฐบาลยืมใช้เพื่อนำไปจ่ายให้ชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการจำนำข้าวฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวนาได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คน แต่การเบิกจ่ายงบกลางอาจต้องใช้เวลาเพราะมีขั้นตอนที่มากขึ้นหลังกกต.มีหนังสือเห็นชอบการใช้เงินอย่างเป็นทางการเพื่อส่งกลับมาที่คณะรัฐมนตรีแล้วจะต้องนำเรื่องส่งไปยังสำนักงบประมาณเพื่อทำเรื่องเบิกจ่ายงบประมาณ และกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการคลังต้องมีการทำสัญญาการยืมใช้งบกลางนี้อีกด้วยก่อนที่จะมีการโอนเงินให้ธกส.เพื่อจัดสรรให้ชาวนาได้ต่อไปซึ่งคาดว่าจะเป็นภายในสัปดาห์นี้ ทั้งนี้ ชาวนาที่จะได้รับเงินจำนำข้าวจากงบกลาง สองหมื่น ล้านบาทจะเป็นชาวนาที่ถือใบประทวนก่อนวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่รัฐบาลจะประกาศยุบสภาซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กกต.พิจารณา ซึ่งเป็นเม็ดเงินงบประมาณทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน ล้านบาทแต่ธกส.ได้จ่ายเงินจำนำไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทจึงยังเหลือที่ต้องจ่ายอีกประมาณ สามหมื่น ล้านบาทโดยส่วนหนึ่งมาจากเงินงบกลางนี้ซึ่งจะจัดสรรตามลำดับใบประทวน สำหรับชาวนาที่ถือใบประทวนหลังวันที่ เก้า ธันวาคม รัฐบาลยังคงต้องจัดหาเงินมาจ่ายให้อย่างแน่นอน ซึ่งหลังสิ้นสุดโครงการรับจำนำข้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าสิบเจ็ด เมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า มีชาวนานำข้าวมาเข้าโครงการประมาณ สิบสอง ล้านตัน เป็นใบประทวนกว่า สอง ล้านใบ เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ขณะที่ธกส ได้ทยอยจ่ายหนี้ชาวนาไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องเร่งดำเนินการให้ทุกทางเพื่อหาเงินมาจ่ายให้ชาวนา และจ่ายคืนเงินงบกลาง โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ย้ำถึงแนวทางการเร่งระบายข้าวของรัฐบาลเดือนละ หนึ่ง ล้านตัน ซึ่งจะได้เงินประมาณ แปดพัน ล้านบาท รวมเวลาการระบายข้าวช่วง สาม เดือนนี้ จะได้เงินกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งเพียงพอต่อการใช้คืนเงินงบกลาง สองหมื่น ล้านบาท ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ตามกำหนดแน่นอน
ไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่า กกตให้เวลาเราถึงสามเดือน ถ้าเราขายได้เดือนละ แปดพัน แปดสามก็ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่ แล้ววิธีการเราเนี่ย จากนี้เนี่ยเราก็จะให้ กรมการค้าต่างประเทศเนี่ยทำรายงานแล้วก็ส่งมอบเงินให้กับกระทรวงการคลังทุกอาทิตย์ นะครับเอามาจากไหนบ้าง เอามาจากกรมการค้าภายใน กรมการค้าต่างประเทศ อคส ตกที่ขายข้าวกันเนี่ยนะครับ เมื่อขายได้แล้วให้ผ่าน กรมการค้าต่างประเทศ ซึ่งได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้รับผิดชอบเงิน สองหมื่น ล้านนี้ นะครับ ก็จะทำส่งไปให้กับกระทรวงการคลัง ทุกอาทิตย์ นั่นก็เชื่อว่าภายในสองเดือนครึ่งก็ ก็ครบละ สองหมื่น ล้านครับ
ทั้งนี้ทุกฝ่ายกำลังเข้ามามีส่วนร่วมในการเร่งจัดหาเงินจ่ายค่าจำนำข้าวให้ชาวนาโดยเร็วที่สุด ทั้งการเร่งการระบายข้าวเดือนละ หนึ่ง ล้านตัน การระดมเงินบริจาคและเงินสมทบในกองทุนช่วยเหลือชาวนา ซึ่งตั้งเป้าหมายที่ สองหมื่น ล้านบาท ระหว่างการรอเงินกู้จากกระทรวงการคลังกว่า หนึ่งแสน ล้านบาท ที่กำลังดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สอง เดือนนี้ ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความรู้นะครับที่นำมาฝากกัน แล้วก็จะเป็นช่วงพิเศษในช่วงของสถานการณ์ด้านบ้านเมืองนะครับกับ
ครับ อืม
เรียกว่าเป็นสกู๊ปเรื่องจริงจำนำข้าวที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมในทุกๆวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเย็นแบบนี้ก็จะมีการนำเสนอเรื่องของข้อมูลโครงการรับจำนำข้าว
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์กับชาวนา
ครับ
ในโครงการดังกล่าวด้วย
ก็เรียกว่าเรื่องจำนำข้าวก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับชาวนามากๆเลย
ครับ
นะครับ ถ้ารู้ไว้ก่อน
อืม
ก็จะได้ประโยชน์กับชาวนาด้วยในการวางแผนการผลิตต่อไป
ครับ